สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิตาพาชมจ้า คลิปนี้พามาชมบริเวณรอบบ้านจ้า อันนี้คือหน้าบ้าน ตอนนี้กำลังเริ่มปลูกผักจ้า เราจะพาชมบริเวณรอบๆ นี่ อันนี้คือหน้าบ้าน นี่คือข้างบ้านจ้า ตอนนี้ฝนกำลังเริ่มโปรยปลาย อืม อันนี้มีต้นไม้ ดอกมะลิกำลังออกดอกเยอะเลยจ้า นี่บริเวณ อันนี้เรากำลังปลูกผักจ้า แต่ไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่า นี่เราปลูกฟักทอง มีฟักทอง นี่บริเวณรอบๆบ้าน อันนี้ข้างบ้านมีต้นมะนาว มีต้นมะนาว มีชะอม มีมะเขือ อันนี้คือข้างบ้าน นี่คือมะนาว นี่ข้างบ้าน มีน้อยนา มีไผ่ ไผ่ก็กำลังออกหน่อ เราจะพาชมบริเวณรอบๆบ้าน ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คือห้องน้ำ นี่พืชผักที่เราปลูกไว้ มีกะเพรา มีโหระพา โอ้ยไม่ใช่ แมงลัก เพื่อนๆรู้จักไหม อันนี้คือต้นอะไร อันนี้คือใบหูเสือ กินกับลาบอร่อยมาก นี่คือใบหูเสือ อันนี้ข้างห้องน้ำ นี่บริเวณ รอบๆบ้านเรา อันนี้หลังบ้าน อันนี้หลังบ้านก็จะเป็นประมาณนี้ นี่คือหลังบ้าน ตอนนี้กำลังดาหญ้าปลูกผักสวนครัว ตอนนี้ก็มี มีน้อยนา นี่ที่ปลูกไว้ นี่ดอกกำลังออกเลยน้อยนา อันนี้ก็คือมะนาว อันนี้คือบวบ บวบเราปลูกไว้นี่ แตกแล้ว แตกหมดเลย อันนี้บริเวณหลังบ้าน ก็จะประมาณนี้ มีทุกอย่าง อันนี้คือต้นมะขาม นี่ต้นมะขามเราก็ปลูกไว้ ต้นมะขาม ม่วงนี่นี่ต้นผักชูรส หรือผักชายา นี่บริเวณบ้านเราก็มีประมาณเท่านี้ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องนิตาพาชมด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ